สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Plants vs Zombie Hero นะคะ ใน EP นี้นะคะ เราจะเล่นเฉพาะ Challenge เท่านั้นนะคะ Challenge ตัวนี้นะคะ มีทุกวันนะคะ ถ้าเกิดเราเล่นเนี่ย เราก็จะได้การ์ดตัวนี้นะคะ บวก 100 ซึ่งการ์ดเนี่ย พอเราสะสมปุ๊บใช่ปะเราก็จะสามารถได้พืชมานะคะ นี่ซึ่งรอบนี้นะคะ ถ้าเกิดสะสมได้ 1,200เลยเหรอ1,200ก็จะได้การ์ด banana มานะคะ ตัวนี้ดีมาก พอตายแล้วแม่งสร้างลูกออกมาเป็นซ้ายขวาเลยทุกคน ตัวนี้ดีนะคะ ดังนั้นนะคะ บางทีบางคนอาจจะยังเล่นไม่เป็น เพราะว่าไม่เจอตัวซอมบี้ที่แบบว่า เรายังไม่รู้จักใช่ไหมดังนั้นนะคะ พี่ปุ๊กจะลง challenge ให้ทุกเช้านะคะ1คลิปนะคะ เพื่อที่คนที่เล่นไม่เป็นก็ดูพี่ปุ๊กแล้วก็เล่นตามพี่ปุ๊กได้ เพื่อที่จะได้สะสมตัวนี้ไปค่ะ เอาละมาดูกันวันนี้เจอตัวไหน วันนี้นะคะซอมบี้ฝั่งนู้นนะคะ เขาจะส่งหลักๆมาน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ skill ของมันก็คือเวลามันเล่นในครั้งแรกนะคะ พอมันลงปุ๊บนะมันสามารถมีฤทธิ์นะคะ ในการเสกให้ต้นไม้ของเราต้นใดต้นหนึ่งเลือกได้เลยนะคะ ให้มีพลังโจมตีของเราเหลือ0ทุกคน แล้วก็สร้าง damage 1ให้กับต้นไม้ที่มันเลือกด้วย แต่ว่าได้แค่ turn แรก turn เดียวเท่านั้นนะคะ และรอบนี้นะคะ เราจะเล่นเป็น Green Shadow ค่ะ เล่นทุกวันนะคะ สะสมไปนะคะ ครบ 7 วันใช่ปะมันก็จะได้การ์ดนะคะ ได้การ์ดมาดังนั้นเราควรจะเล่นเข้ามาเล่นอันนี้นะคะ ทุกวันนะคะGreen Shadow พบ Infinity ค่ะ ก่อนอื่นเรามาเช็คก่อนนะคะ ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยในการเริ่มเกมเนี่ยมันดีไหมนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามูลค่าที่มันแพงเกินไปอย่างเช่น 5 อย่างเงี้ย เราก็ เลือกใหม่ก่อนนะคะอ้าวสวยมากเลย <laughs> สวย กดเลือกตัวเดิมได้ตัวเดิมนะคะไม่เป็นไร ส่วนอันนี้นะคะ มูลค่าซันเนี่ยมันยังน้อยอยู่ก็โอเคเล่นได้ เราได้ Super Power Tree Card นะคะ Attack 5 Damage ในเลนกลาง จัดไป เริ่มตอนแรกนะคะ ทางซอมบี้ฝั่งนู้นส่งซอมบี้ตัวนี้มานะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันตายปุ๊บนะคะ มันจะจั่วการ์ดขึ้นมือค่ะ ที่มีมูลค่า1สมองให้กับซอมบี้ฝั่งนู้น เรายังไม่สู้อะไร เราใส่อันนี้เข้าไปดีกว่า5 damage เข้าซอมบี้เลย ตูมนะคะ มา เรามีเลือดตั้ง30นั่นด้วย เรามีเลือดตั้ง30นะเนี่ย โอเค มายิงเข้ามา2ยังไม่รู้สึกอะไรจ้า รอบนี้จั่วการ์ดตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สำคัญมากเลย คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้ imp ทุกตัวนะคะ ติดสถานะ deadly นะคะ สถานะ deadly ก็คือถ้าเกิดซอมบี้ยิงเข้าไปที่ plant นะคะ plant ตัวนั้นนะคะ ไม่ว่าเลือดจะเท่าไหร่นะคะ plant ตัวนั้นจะตายเลยนะคะ นี่คือความไร้กาจของสถานะ deadly ค่ะ และตัวนี้นะคะมันทำให้ตัวละครที่เป็น imp ซึ่งเวลาอยากรู้ว่าตัวไหนเป็น imp เราคลิกที่ตัวละครนั้น ข้างหน้าถ้ามันมีชื่อคำว่า imp เนี่ย IMP ตัวเนี้ยถือว่าเป็น imp หมด อ่ะตัวนี้โหดใช่ปะดังนั้นเราจะลากตัวนี้นะคะ มาฆ่าก่อน plant ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลงตรงไหนก็ตามจะสามารถเลือกซอมบี้ให้มาอยู่ในเลนเดียวกันได้ เราเลือกตัวนี้ค่ะ มาฆ่าก่อน ฮึบเรียบร้อยค่ะ มาแลกกัน เนี่ยสังเกตเราเลือด3นะเนี่ย ยังไงเราก็ตายนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เลือดทางนู้นเหลือ15นะคะ ทางเราเหลือ26ยังชิวๆอยู่ทุกคน ในด่านใน turn 3นะคะ ทางนู้นส่งซอมบี้มา ซอมบี้ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดวางไว้ใกล้ๆกับซอมบี้ตัวอื่น มันจะจั่วการ์ดให้เป็น super power trick นะคะ ขึ้นมือ ทีนี้เนี่ย มันเล่นจนหมดแล้ว มันไม่มีสมองเหลือสำหรับ trick การ์ดแล้ว ดังนั้น เราจะเล่นอะไรเดียเราเล่นนี่ดีกว่า ตัวนี้ยิง2เข้าซอมบี้ แล้วก็ยิง double strike อีก2เข้าซอมบี้ ทางนู้นโดน4 damage เราโดน6ก็ยังได้อยู่ เราน่าจะติด meter block อยู่2ติดตั้งแต่อันแรกเลย เอาเป็นไง ฉันฉลาดไหม เพิ่ม damage ให้ค่ะ เท่ากับเรายิง4นะคะ4รอบแรกแล้วก็4รอบ2ทางนู้นเลือดเหลือ7ค่ะ โอกาสชนะเริ่มมาทุกคน อ่ะ ดูตัวต่อไป ว่าทางนู้นจะส่งอะไรมา นั่นไงส่ง Deadly มานะคะ ส่ง Deadly มา ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเอาตอไม้ไปบัง พอบังปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้เพิ่มเลือดให้ ตัวนี้เพิ่มเลือด เพิ่มอันนี้ให้ โอเค ถ้ากับว่า เดี๋ยวนะ อันนี้มันบวก2ให้ พออันนี้ตายปุ๊บ ตัวนี้เราก็จะเหลือ damage บวก6โอเค6ยิงเข้าไปทางนู้น ทางนู้นยังไม่ตาย ไม่เป็นไร เลนนี้แลกกันค่ะ มาพร้อม ซอมบี้ เล่น trick ไหม เล่น trick ไหม จะเล่น trick อะไร จะเล่นเป้า คิดนานจัง เป็น bot แล้วทำไมคิดนานน่ะ ใช่ bot จริงหรือเปล่า ทำลายซอมบี้ โดยสร้าง4 damage ให้กับ plant ของเรา เอ้า โอ้โห ตายสิอย่างนี้ มันฉลาดจังวะ ทำไมมันฉลาดจัง อย่างนี้เราก็ตายสิตัวนี้ โอ้โห ทุกคน ฉันบอกแล้วมันโหด ฉันบอกแล้วมันโหด เอาแต่ฉันมีตัวใหม่มาทุกคน มาดูกัน โอ้โห เอาละในนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีปัจจัยพิเศษเลย ตัวนี้นะคะเป็น Pirate Imp Zombie ตัวนี้นะคะ ไม่ว่า Imp ตัวไหนก็ตามนะคะ สามารถโจมตีฮีโร่ได้นะคะ ตัวนี้จะจั่วการ์ดขึ้นมือค่ะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้ฮีโร่ฝั่งนู้นได้เปรียบสูงนะคะ เราควรจะฆ่าที่ตัวนี้ก่อน ส่วนตัวนี้นะคะ คือมันจะมีเขาเรียกว่าปูพรม เราเรียกว่าปูพรมดีกว่า ถ้าเกิดมีการปูพรมขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะสร้างโบนัส attack นะคะ ก็คือมันก็จะโจมตีแบบฟรีขึ้นมารอบหนึ่งเลย ทีนี้เนี่ย เราจะจัดการทางนู้นยังไงดีวะ ปลูกตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ โจมตี3เลน ฆ่าได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวทุกคน แต่ไม่เป็นไร อ่ะ รอบแรก ตัวนี้ยิงมา ยิงปุ๊บ เด้งซอมบี้ขึ้นมือ เด้งซอมบี้ขึ้นมือ โอเค อ่ะ ยิงอ่ะ แล้วก็ยิงไป ปึ๊บ ยังไม่มีใครตายค่ะ โอเค โอเค นี่ไง ตัวนี้ยิงเข้าเรานะคะ ตัวนี้ก็เลยจั่วการ์ดทุกคน เอาล่ะ แต่รอบนี้นะคะ รอบนี้ มันต้องตายทั้งหมด ก่อนอื่นเนี่ย เราก็จะต้องเพิ่ม damage ให้กับตัวนี้ของเราก่อน ปึ๊บ แล้วตัวนี้ก็เพิ่ม damage ให้กับตัวนี้ของเรา ดังนั้นตัวนี้นะคะ จะยิง3เลนนะคะ โดยมี5 damage ยิง3เลน ตายทุกตัวค่ะ อ่ะ รอดู ดูว่าทางนู้นจะแก้ไขยังไง จะแก้เกมยังไง เพราะว่ามีสมองเหลืออยู่3สมอง เอาล่ะ มันปูพรมค่ะ พอปูพรมตัวนี้ยิงฟรีค่ะ เห็นปะ โอเค ไม่เป็นไร พรมนี้นะคะ สามารถทำให้ซอมบี้นะคะ ยิงข้ามหัว plant เรามาที่ฮีโร่นะคะ ยิง3 damage เข้ามาเนี่ย overshoot นะคะ อ่ะดูทุกคนดู เรายิงปุ๊บ เรายิงไป3ตัวพร้อมกันตายหมดค่ะ ถ้าเราไม่มีการ์ดพรมนะคะ การ์ดพรม เราเรียกการ์ดพรมนะ ขอเรียกการ์ดพรม ความจริงถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า environment นะคะ ถ้าเราไม่มีการ์ดพรมนะคะ สถานะซอมบี้ที่วางไว้ตรงเนี้ยจะติดสถานะ overshoot 3 ก็คือยิงข้ามหัว plant ตัวนี้มาที่ฮีโร่เรา ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็น่ากลัวมากเลยทุกคน ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันโจมตีเข้าฮีโร่ของเรา โจมตีปุ๊บใช่ปะแล้วมันจะเปลี่ยนเลนมาอยู่ตรงนี้ทันที แล้วถ้าเกิดมันโจมตีได้อีก มันก็จะเปลี่ยนเลนมาตรงนี้ทันทีนะคะ ก็เปลี่ยนเลนไปเรื่อยๆ จนกว่าบล็อกเราจะเต็ม ถ้าบล็อกเราไม่เต็ม ถ้าบล็อกเราหมดนะทุกคน ตัวนี้ยิงเราได้เรื่อยๆทุกเลนจนมาถึงน้ำเลยนะเนี่ย ดังนั้นตัวนี้ค่อนข้างโหดมากเลย เรามีวิธีแก้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย เราจะใส่ตัวที่ มูลค่าน้อยๆไปก่อน 2 ใช่ปะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามีตัวนี้นะคะ ตัว P Plant นะคะ Gatling P นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสวมหัวที่เป็น P เหมือนกันนะคะ จะสร้างโบนัส Attack ด้วยทุกคน แล้วก็ Double Strike คือยิง 2 รอบ เอาเราใส่เข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะยิงตรงนี้เข้าไป 5 ปุ๊บ ตายค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเราได้ยิง 2 รอบด้วยนะทุกคน เนี่ย 2 รอบตืดตืด อ่ะ แล้วตัวนี้นะคะ มี 5 damage ทุกคน ยิง 3 เลน ตายแน่นอนค่ะ 2 รอบเหลือ 1 ตัวนี้ยิงไป เรียบร้อยค่ะ ชนะค่ะ ทุกคนนะคะ quest น่าจะเหมือนกันนะ ทุกคนลองเล่นดูนะคะ quest นี้จะเป็น quest รายวันนะทุกคน เล่นแนวๆนี้นะคะ ชนะแน่นอน ถ้าใครเล่นไม่ผ่านนะคะ มันจะมีโฆษณาให้ดูก็กดดูโฆษณาแล้วก็เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ สะสมกันไปค่ะ นี่ก็คือ quest ของวันนี้นะคะ วันที่ 30 เดือน 4 2565 นะจ๊ะ จะลงแบบนี้ให้ดูทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย